ความรู้จักกับความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ก่อนนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบสร้างสรรค์ตามจินตนาการ โดยใช้ภาษาท่าทางธรรมชาติ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และนาฏยศัพท์ ให้สัมพันธ์สอดคล้องกับบทร้อง จังหวะ และทำนองเพลง แสดงเป็นท่าทางต่างๆ ให้ดูสวยงามและกลมกลืนกัน เพลงที่ใช้ประกอบการเคลื่อนไหว เพลงพระราชนิพนธ์ เพลง พรปีใหม่ ทำนอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร คำร้อง พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์ เพ็ญศิริ โดยมีเนื้อร้องและทำนองเพลง ดังนี้
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม
สวัสดีปีใหม่นะคะเด็กๆวันนี้เรามาฟังเพลงพรปีใหม่กัน
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ก่อนนะคะ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
และต่อมาท่าที่ใช้ประกอบการเคลื่อนไหว เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงพรปีใหม่ โดยลักษณะท่าจะมีการเลียนแบบภาษาท่าทางธรรมชาติ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และท่านาฏยศัพท์ และให้สอดคล้องกับจังหวะ เนื้อร้องและทำนองเพลง โดยลักษณะท่ามีดังต่อไปนี้ การปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหว ประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ เพลง พรปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในปีนี้ปีใหม่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้นำบทเพลงนะคะ เกี่ยวกับพรปีใหม่มาฝากเด็กๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เกี่ยวกับสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวประกอบท่าทางนะคะ ในหนังสือของเราก็จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะคะ การเคลื่อนไหวนะคะ ประกอบท่าทางก็จะมีหลายอย่างนะคะ เคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบ สัตว์ คน สิ่งของ เคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เคลื่อนไหวท่าทาง การแสดงละครในสถานการณ์สั้นๆนะคะ หรือสถานการณ์ที่กำหนดให้นั่นเองนะคะ ในการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางนะคะ ก็จะเช่นอะไรบ้าง วิ่ง กระโดด ออกกำลังกายนะคะ หรือแม้กระทั่งเพลงเมื่อสักครู่ที่เด็กๆได้ยินไปชื่อเพลงอะไรคะ เพลงอะไรเอ่ย เด็กๆเคยได้ยินแน่นอน ชื่อว่าเพลงพรปีใหม่ใช่ไหมคะ สวัสดีวันปีใหม่พาเคยได้ยินใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นะคะ เขาก็จะมีการประกอบท่าทางไปด้วยนะคะ มีการเคลื่อนไหวท่าทางท่าร่ายรำทางนาฏศิลป์เข้าไปด้วยนะคะ นอกจากเพลงพรปีใหม่แล้วเขาก็ยังจะมีเพลงพวกเพลงชะตาชีวิต เพลงลมหนาว เพลงแสงเทียนนะคะ ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ การเคลื่อนไหวสถานการณ์ต่างๆนะคะ หรือสถานการณ์ที่กำหนดให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสั้นๆในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ เช่น การมี เช่น เช่น เช่นวิธีการที่แบบ เราแสดงละครนะคะ ในเรื่องการติดโควิดนะคะ โอไมครอนตัวที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็ทำให้ส่งผลให้เรานั้นยังเรียนออนไลน์กันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าให้เด็กๆแสดงละครเกี่ยวกับสถานการณ์การติด เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า นั้นจะมีวิธีการแสดงยังไง อ่ะ มีอาการอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีทั้งสีหน้าท่าทางน้ำเสียงประกอบกันไปด้วยว่าเราโอ้ ตอนนี้เรากำลังติดโควิดนะ โอ้ my god ประเทศเราติดโควิดกันเยอะมากช่วงนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์ปีใหม่ที่แล้วนะคะ ก็เกิดเป็นเรื่องราวสั้นๆขึ้นมาให้เราได้เคลื่อนไหวท่าทางแล้วก็ประกอบท่าทางไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเจอกันนะคะในปีใหม่แล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นะคะเด็กๆระมัดระวังตัวเช่นเคยนะคะ เนื่องจากโอไมครอนเราไม่รู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองต่อไปนี้มันจะรุนแรงมากแค่ไหน หรือมันจะเป็นผลดีกับเรามากน้อยเพียงใดนะคะ สิ่งสำคัญก็คือสวมแมส ให้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ทุกที่ที่เราไปนะคะ เพราะทุกคนอยู่ในความเสี่ยงนะคะ อยู่ในภาวะเสี่ยงกันทุกคนนะคะ งานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดในหนังสือเลยค่ะ การบ้านนะคะ ในหนังสือของเราก็จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆลองเคลื่อนไหวร่างกายตามสิ่งที่กำหนดให้ แล้วก็ระบายสีว่าเด็กๆนั้นสามารถ เคลื่อนไหวร่างกายได้เหมือนหรือ ไม่เหมือนนะคะ ลองระบายสีเช่นอันแรกถ้า กระต่ายกระโดดเด็กๆลองปฏิบัติดูว่าเด็กๆทำเหมือนหรือไม่นะคะ ถ้าทำเหมือนก็ระบายรูปหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็ ในข้อที่สองนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกร้องเล่น ประกอบท่ารำเกี่ยวกับเพลงพรปีใหม่ที่ได้ยินไปเมื่อ ต้น เพลงที่แล้วนะคะ ให้เด็กๆลองฟัง แล้วก็ร้องเพลงดูนะคะ เมื่อเด็กๆฟังหรือว่าร้องเพลงหรือปฏิบัติตามแล้ว เด็กๆปฏิบัติได้ถูกต้องพร้อมเพรียงหรือไม่ เด็กๆปฏิบัติไม่ถูกต้อง หรือไม่อย่างไรนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปในรูปดอกไม้นะคะ ในรูปดอกไม้ตรงนี้ เดี๋ยวไว้เราเจอกัน ตอนเปิดภาคเรียนปกติ เดี๋ยวคุณครูจะฝึกซ้อมให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้มาเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ